สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 9 กับ 2 30 32 33 36 39 90 92 93 96 99 ถ้าเป็น 6 ก็ 60 6 61 62 63 เด้อ ถ้า 2 ก็ 20 22 24 26 3 ตัวก็ 3 9 2 9 2 6 6 9 3 3 6 2 นะ จับคู่ก็ 3 2 2 3 3 6 6 3 6 9 9 6 6 2 2 6 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 9 5 0 5 1 5 3 5 6 5 8 5 9 8 0 8 1 8 2 8 5 8 6 8 9 5 8 1 8 5 8 5 8 9แล้วก็895เนาะ จับคู่ก็ 5 6 6 5 5 8 8 5 5 9 9 5 6 8 8 6 8 9 9 8 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ6กับ9มาเหมือนกันต่างกัน3กับ2 5กับ8แค่นั้นเองเนาะ อันไหนที่เหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนตัวต่างก็เพิ่มมาเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่เอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะเฮงๆปังๆนะ